เมื่อหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เคยอยู่กันอย่างสงบ กลับมีตัวประหลาดที่น่ากลัวเข้ามาฆ่าสัตว์เลี้ยงและผู้คน จนทำให้ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวา เขาในฐานะนายอำเภอ จึงต้องทำหน้าที่ปกป้องชาวบ้านให้รอดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายนี้ให้ได้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Dark Was the Night ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาในป่าที่อยู่ใกล้เมืองเล็กๆเมเดนวูดในสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ป่าไม้กำลังทำการตัดไม้กันอยู่ เมื่อภารกิจเสร็จสิ้น ทุกคนต่างพากันทยอยกลับ ในขณะที่หัวหน้าผู้คุมงานทำการเช็คชื่อ แล้วพบว่าเมสซี่ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งยังไม่ออกมาจากป่า เลยใช้วิทยุสื่อสารตามหา แต่ก็ไม่มีการตอบรับ เขาจึงต้องขับรถเข้าไปดูด้วยตัวเองเมื่อมาถึงเขามองเห็นแต่ไกลว่ามือข้างหนึ่งของเมสซี่กำวิทยุสื่อสารอยู่ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ก็ต้องตกใจแทบช็อก เมื่อพบว่ามันคือแขนหนึ่งข้างที่ขาด โดยไร้ร่างอย่างน่าขนลุก เขารีบวิ่งกลับมาที่รถด้วยความหวาดกลัว ยังไม่ทันที่จะขับออกไป ก็มีตัวอะไรบางอย่างพุ่งจู่โจมเข้ามาเล่นงานเขาจนเลือดสาดเสียชีวิตไปอย่างน่าสยดสยองตัดมาในหมู่บ้านตอนนี้ พอนายอำเภอกับดอนนี่ ผู้ช่วยคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากนิวยอร์ก ได้พากันมาที่ฟาร์มของรอน ซึ่งแจ้งว่าม้าที่เลี้ยงไว้ในคอกหายไปหนึ่งตัว พอเดินดูรอบๆ แล้วคิดว่าหากม้าถูกขโมยไป ก็ต้องใช้คนถึง2คนพร้อมรถบรรทุก แต่นี่ไม่มีร่องรอยอะไรเลย อาจเป็นไปได้ว่ารอนคงลืมเปิดประตูรั้วทิ้งไว้ แล้วม้าก็หลุดออกไปเองทำให้รอนรู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะตัวเขาคงไม่มาสร้างเรื่องม้าหายอย่างแน่นอน จึงบอกพอไปว่าเขาติดเบอร์ม้าตัวที่หายไว้ คือเบอร์ 88 พอจึงรับปากว่าจะช่วยตามดูม้าให้ จากนั้นก็พากันกลับต่อมาพอก็ขับรถไปรับอดัม ลูกชายที่บ้านซูซาน ภรรยาที่ตอนนี้ได้แยกกันอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เมื่อพาอดัมมาที่บ้าน ขณะกำลังทำมื้อเย็นกินกัน อดัมก็บอกว่าเห็นมีคนอยู่บนต้นไม้ในสวนหลังบ้าน พอจึงออกไปดู ข้างนอกนั้นมืดมาก พอส่องไฟจนทั่วแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ คืนนั้นพอส่งอดัมเข้านอน เมื่อเหลือบไปเห็นเตียงนอนอีกตัวที่ว่างเปล่า ก็ทำให้เขารู้สึกเศร้าจนน้ำตาคลอวันต่อมา ดอนนี่มาหาพอแต่เช้าพร้อมชวนให้ออกมาดูด้านนอก สิ่งที่พอเห็นก็คือรอยเท้าขนาดใหญ่ คล้ายเท้าม้าที่มีสองขาเดินย่ำพื้นเป็นรอยเต็มไปหมด ชาวบ้านต่างพากันออกมาดูด้วยความสงสัย พอกับดอนนี่ตามรอยเท้าไปจนถึงป่า แต่ทว่ารอยนั่นก็หายไปเสียดื้อๆ แถมยังทิ้งรอยบากขนาดใหญ่ไว้ที่ต้นไม้อย่างน่าแปลก ดอนนี่เดาว่าน่าจะเป็นรอยเท้าสัตว์ที่บาดเจ็บ แต่พอคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือเด็กเกรียนป่วนเมืองมากกว่า แต่พอก็ไม่ลืมที่จะโทรหากรมป่าไม้ อธิบายถึงลักษณะของรอยเท้าที่เจอ ซึ่งกรมป่าไม้ก็แจ้งมาว่าไม่เคยมีสัตว์อะไรเดินสองขาได้ไกลขนาดนี้ ขณะที่ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มตื่นกลัวกันมากขึ้นแล้ววันนั้นพอไปหาหลวงพ่อที่โบสถ์ เพราะหลวงพ่อได้ขอให้ช่วยตามหาโจนาหมาลาบราดอร์สีดำที่เลี้ยงไว้แล้วหายไปเมื่อคืน ซึ่งหลวงพ่อบอกว่ายังมีหมาของชาวบ้านอีกหลายคนที่หายไป ดูจะเป็นเรื่องที่แปลกมาก จากนั้นพอก็แวะซื้อของที่ร้านค้าประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีแคลร์ลูกสาวรอนเป็นเจ้าของร้าน และแคลร์ก็ได้ถามพอเรื่องรอยเท้า พอบอกว่ากำลังหาคำตอบอยู่ จิมที่อยู่ในร้านด้วยจึงบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ปู่เขาเคยเล่าให้ฟัง เรื่องสัตว์ที่อยู่ในป่า พอจึงบอกกับทุกคนว่าไม่มีตัวอะไรทั้งนั้น เพราะกรมป่าไม้ยืนยันว่าไม่มีสัตว์ตัวไหนทิ้งรอยเท้าไว้แบบที่เราเจอ แสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังตกเป็นเหยื่อของเด็กเกรียนเท่านั้นเมื่อพอออกจากร้านมาก็เจอกับเอิร์ลซึ่งบอกกับพอว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาไปล่าสัตว์ในระยะ 5 ไมล์ในป่า ไม่เจอกวางหรือสัตว์ใดๆเลย จึงไม่รู้ว่าสัตว์หายไปไหนหมด พอรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่ได้ยินแบบนี้ จึงถามความคิดเห็นจากเอิร์ล เอิร์ลบอกแค่ว่าสัตว์มักจะรู้สึกได้ถึงอันตราย พอรู้พวกมันก็จะหนีแล้ว และเอิร์ลก็ไม่เคยเห็นรอยเท้าสัตว์แบบนี้มาก่อนด้วยในคืนต่อมาขณะที่พอขับรถพาอดัมกลับถึงบ้าน จู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้ วิ่งผ่านหน้ารถไป พอจึงบอกให้อดัมล็อกประตูอยู่ในรถ ส่วนตัวเขาก็ลงไปดู และเห็นมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในป่า จึงวิ่งตาม แต่เพราะความมืดทำให้เขามองเห็นไม่ชัด ได้ยินเพียงเสียงการเคลื่อนไหวบนต้นไม้ แต่แล้วเขาก็เจอกับสายคล้องม้าเบอร์ 88 ของรอน ติดค้างอยู่บนกิ่งไม้ พอรีบกลับมาที่รถ แล้วก็ต้องตกใจมากที่ไม่เห็นอดัมอยู่ในรถ เขารู้สึกกังวลเป็นห่วงลูกมากแต่ก็โล่งใจขึ้นมาทันที ที่เห็นว่าอดัมเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว เป็นเพราะเด็กน้อยกลัวมาก จึงรีบวิ่งเข้ามาแอบอยู่ในบ้านนั่นเอง พอได้แต่กอดลูกไว้พร้อมบอกว่าจะไม่ยอมให้ลูกเป็นอะไรไปโดยเด็ดขาด ขณะที่ดอนนี่กำลังนั่งดื่มอยู่ในร้านของเอิร์ลและเอิร์ลก็เล่าเรื่องยายของเขาที่เป็นอินเดียนแดงเผ่าชอนีที่มีเรื่องเล่าในตำนานเกี่ยวกับวิญญาณของสัตว์ที่สิงสถิตอยู่ในป่า แถมยังบอกอีกว่าเมื่อไม่นานมานี้ มีเด็กชายหายเข้าไปในป่า เจออีกทีก็กลายเป็นศพห้อยอยู่บนต้นไม้เหนือพื้นดิน 30 ฟุต จึงเตือนดอนนี่ให้ระวังตัวเอาไว้ให้ดีด้วยวันต่อมาพอกับดอนนี่ก็เห็นฝูงนกจำนวนมากพากันบินอพยพไปทางใต้ ก่อนถึงฤดูอพยพ แถมยังอพยพไปผิดทาง แทนที่จะขึ้นเหนือ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆ พอจึงเล่าเรื่องที่เอิร์ลบอกว่าสัตว์ป่าหายไปหมดให้ดอนนี่ฟัง ดอนนี่ก็เล่าเรื่องตำนานที่เอิร์ลเล่าให้เขาฟังเช่นกัน แต่พอก็มองว่าเป็นแค่ตำนานที่เอิร์ลเอามาพูดแกล้งดอนนี่เฉยๆ ดอนนี่จึงเล่าเรื่องเด็กชายที่หายไปในป่า และถูกแขวนอยู่บนต้นไม้อีก พอก็บอกว่าเด็กนั้นถูกฆาตกรรม ไม่มีตัวประหลาดอะไรในป่าตามที่เอิร์ลอ้างหรอก ต่อมาซูซานก็มีโอกาสได้พูดคุยกับดอนนี่ เธอจึงเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อ 6 เดือนก่อน เธอได้พาอดัมไปที่บ้านเพื่อน ส่วนพอก็ดูแลทิม ลูกชายอีกคนอยู่ที่บ้าน ทิมน่าจะลื่นหัวกระแทกพื้นก้นสระน้ำจนเสียชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่เคยคิดโทษพอเลย เพราะมันเป็นอุบัติเหตุ แต่พอกลับโทษตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกผิดมาโดยตลอด จนเธอต้องแยกตัวออกมาอยู่ที่บ้านแม่แบบนี้ คืนนั้นพอกับดอนนี่ก็ได้รับแจ้งจากแคร์จึงรีบไปที่ฟาร์มของรอนพบว่ารอนกำลังหัวเสียคลุ้มคลั่งแย่งจะเอาปืนไปจัดการกับอะไรบางอย่างที่มากวนม้าในคอกจนพวกมันส่งเสียงกระวนกระวายโดดไปโดดมาไม่หยุดรอนบอกว่าคืนก่อนตอนตี 3เขาได้ยินเสียงบางอย่างมาเคาะประตูโรงนาจนทำให้ไก่ตกใจตายกันหมดคืนนี้เขาจึงเตรียมปืนพร้อมจะสู้กับมันให้ตายกันไปข้างขณะกำลังคุยกันม้าก็ส่งเสียงแตกตื่นเหมือนกลัวอะไรบางอย่างพอจึงเดินไปส่องไฟดูและเห็นมีตัวอะไรไม่รู้เคลื่อนไหวอย่างเร็วแต่เพราะมืดมากจึงมองเห็นไม่ชัดเขาจึงบอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูกันอีกทีเช้าวันต่อมาเมื่อพวกเขากลับมาดูที่ฟาร์มก็พบกับรอยขูดขนาดใหญ่ที่ผนังและรอยเท้าคล้ายกีบม้าแถมกีบยังแบ่งเป็น3ส่วนเล็กๆอีกด้วยพอจึงลองค้นหาข้อมูลกีบเท้าสัตว์ที่แยกเป็น3ส่วนดูสุดท้ายก็พบว่ามีสัตว์ในตำนานของอินเดียนแดงที่ชื่อว่าวินดิก้าที่มีนิ้วเท้าข้างละ3นิ้วเหมือนรอยเท้าที่เจอคืนนั้นขณะที่พอกำลังขับรถกลับบ้านก็เจอกวางนอนตายขวางถนนอยู่เขาจึงวิทยุบอกดอนนี่ว่าพรุ่งนี้ให้มาช่วยกันลากไปทิ้งจากนั้นพอก็ลงมาดูกวางเห็นรอยกรีดที่ตัวมันและมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพอรีบส่องไฟดูรอบๆแต่แล้วจู่ๆเขาก็ถูกกระแทกจนล้มลงจึงรีบเข้าไปอยู่ในรถพอจะขับออกไปก็พบว่ากวางนั้นหายไปซะแล้วพอขับรถไปหาดอนนี่ที่ร้านของเอิร์ลเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องม้าของรอนที่หายไปรอยบากของต้นไม้ในป่าและวันนี้กวางที่ตายอยู่กลางถนนที่มีรอยกรีดลึกตามตัวเป็นรอยเดียวกันพอจึงคิดว่าน่าจะมีบางอย่างที่ยังอธิบายไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไรที่ทำเรื่องพวกนี้อยู่วันถัดมาในป่าตอนนี้มีนักล่า3คนกำลังออกล่าสัตว์มินานนักพวกเขาก็ถูกตัวอะไรบางอย่างจู่โจมเข้าเล่นงานขณะที่พอได้ขับรถมาดูจุดที่พบกวางเมื่อคืนอีกครั้งแต่แล้วเขาก็เจอกับนักล่าคนหนึ่งที่รอดชีวิตหนีตายมาขอความช่วยเหลือและเล่าให้ฟังว่าพวกเขาออกล่าสัตว์ 2-3 ชั่วโมงแต่ไม่เจอสัตว์สักตัวเมื่อเจออะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างไวมากจึงตามไปแล้วเพื่อนเขา2คนก็ถูกตัวประหลาดที่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเข้าจู่โจมเล่นงานลากตัวไปอย่างไวเขาได้ยินเพียงเสียงร้องโหยหวนอันเจ็บปวดของเพื่อนเท่านั้นเวลาต่อมาจิมกับเอิร์ลก็โทรตามพอและดอนนี่ไปในป่าพวกเขาพบกับศพนักล่า2คนติดอยู่บนต้นไม้ซึ่งจิมยืนยันว่าสัตว์ที่เขารู้จักไม่เคยฆ่าเหยื่อแบบนี้พอจึงบอกให้ทุกคนแจ้งชาวบ้านห้ามเข้ามาในป่าเด็ดขาดและให้เข้าบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพื่อความปลอดภัยจากนั้นพอก็โทรขอกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ 24 นายพร้อมอาวุธคุมพื้นที่ 24 ชั่วโมงในขณะที่ตอนนี้กำลังจะเกิดพายุและหิมะตกซึ่งทางการก็ประกาศแจ้งเตือนให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านและมีชาวบ้านบางส่วนอพยพไปทางตอนใต้ของรัฐแล้วเวลานี้ได้มีการปิดถนนทางรถไฟรวมถึงทางหลวงบางส่วนไปแล้วด้วยตกค่ำดอนนี่ได้มาที่บ้านของพอแจ้งว่าชาวบ้านบางส่วนอพยพไปจากที่นี่แล้วพอบอกดอนนี่ว่าได้คุยกับนายอำเภออีกหมู่บ้านหนึ่งจึงได้รู้ว่าที่นั่นสัตว์ป่าก็หนีหายไป และ2สัปดาห์ก่อนทีมงานตัดไม้ก็หายตัวไปเช่นกันรวมถึงวัวของชาวบ้านอีกด้วยพอจึงสันนิษฐานว่าเพราะการตัดไม้ของหมู่บ้านทางโน้นทำให้ตัวประหลาดลึกลับนั่นหนีมาที่หมู่บ้านนี้และที่สำคัญจากหมู่บ้านนี้ไปก็ไม่มีป่าแล้วมันจึงติดอยู่ที่ป่านี่และน่าจะต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาเขตของมันต่อมาจิมก็เอากล้องที่ติดไว้ในป่าเพื่อจะดูร่องรอยของกวางในเวลาล่าสัตว์มาให้พอดูพวกเขาก็ได้เห็นตัวอะไรบางอย่างที่สูงใหญ่มีสองขาคล้ายครึ่งคนครึ่งสัตว์ทุกคนพากันตกตะลึงคาดไม่ถึงว่าจะมีสัตว์อะไรแบบนี้คืนนั้นตัวประหลาดได้บุกไปที่บ้านของพอกับอดัมรีบซ่อนตัวและวิทยุตามดอนนี่มาขณะที่เสียงฝีเท้าของมันก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วเมื่อเสียงรถของดอนนี่มาถึงพอก็ออกจากที่ซ่อนเพื่อจะช่วยดอนนี่จัดการกับมันแต่ตัวประหลาดก็พุ่งชนดอนนี่จนล้มดอนนี่จึงยิงใส่มันแต่การเคลื่อนไหวที่เร็วมากจึงทำให้ยิงไม่ถูกพอจึงบอกดอนนี่ให้แจ้งชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันที่โบสถ์เมื่อชาวบ้านพากันมาที่โบสถ์แล้วพอก็บอกกับทุกคนว่ารอยเท้าที่พบทั้งเมืองเมื่อสัปดาห์ก่อนและ2ศพที่พบในป่าคนฆ่าคือตัวประหลาดนั่นนอกจากนี้ที่แคมป์ตัดไม้ทางเหนือจากนี่90 ไมล์น่าจะเป็นสาเหตุที่ไล่ตัวประหลาดนั่นมาที่นี่เพื่อหาที่อยู่ใหม่มันว่องไวและฉลาดแต่พอเชื่อมั่นว่าทุกคนต้องรอดไปด้วยกันคืนนี้จึงขอให้ทุกคนอยู่ในโบสถ์จนถึงเช้ารอเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำกำลังมาเพื่อล่าตัวประหลาดนี้เองคืนนี้โบสถ์จึงเป็นทางเลือกเดียวที่ดีที่สุดที่แข็งแรงที่สุดแล้วชาวบ้านต่างพากันเข้าใจในสิ่งที่พอบอกคืนนั้นซูซานได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพอเธอบอกว่าทุกคนในที่นี้ไว้ใจเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอคิดว่าตัวเองไม่สามารถปกป้องทุกคนได้ขนาดทีมเขายังปกป้องไม่ได้เลยซูซานจึงบอกว่านั่นไม่ใช่ความผิดของเขาทีมรักเขามากและไม่อยากให้เขาเศร้าอยู่แบบนี้หรอกซูซานต้องการให้เขาปกป้องเธอและชาวบ้านก็ต้องการเช่นกันเธออยากให้เขาก้าวผ่านเรื่องทีมไปให้ได้สักทีดูเหมือนทั้งสองจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วแต่จู่ๆก็มีเสียงกระแทกอย่างแรงดังมาจากหลังคาจากนั้นประตูก็ถูกกระแทกอย่างแรงอยู่หลายครั้งพอกับดอนนี่เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและพอก็สั่งให้ทุกคนรีบลงไปหลบอยู่ในห้องใต้ดินเมื่อทุกคนลงมาในห้องใต้ดินแล้วพอกับดอนนี่ก็ขึ้นมาช่วยกันจัดการกับตัวประหลาดส่วนจิมกับเอิร์ลก็อาสาเฝ้าระวังป้องกันประตูให้กับชาวบ้านในห้องใต้ดินขณะที่ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวกันสุดๆเมื่อพอกับดอนนี่ขึ้นมาด้านบนไฟก็ดับลงพวกเขาใช้ไฟฉายส่องเดินดูรอบๆและได้ยินเสียงผิดปกติเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวในความมืดไม่นานนักตัวประหลาดก็เข้าเล่นงานดอนนี่จนเสียหลักเขารีบหลบซ่อนตัวขณะที่มันก็เดินตามหาเพื่อจะเล่นงานต่อดอนนี่ฉวยเอาปืนยิงใส่มันไปหลายนัดจนมันบาดเจ็บและเขาเองก็มีแผลกรีดลึกจากมันเช่นกันเสียงปืนที่ดังทำให้พอรีบไปหาดอนนี่เมื่อเห็นว่าดอนนี่ปลอดภัยดีแต่บาดเจ็บพอจึงตัดสินใจลุยเดี่ยวเพื่อปกป้องทุกคนต่อเขาเดินค้นหามันไม่นานนักก็ได้เผชิญหน้ากันจึงกระหน่ำยิงใส่มันแล้วรีบวิ่งมาซ่อนตัวอยู่ใต้เก้าอี้ขณะที่ตัวประหลาดวิ่งตามมาพร้อมจะเล่นงานเขาด้วยความโกรธพอซ่อนตัวอยู่ในความมืดมองเห็นเท้าของมันที่กำลังเดินค้นหาใกล้เข้ามาเรื่อยๆเขาตัดสินใจใช้ปืนยิงใส่มันไปอีกหลายนัดมันหนีหายไป พอจึงเดินตามรอยเลือด เมื่อได้เจอกับมันอีกครั้งแบบจังๆ พอก็สาดกระสุนใส่มันอีก แต่ทว่ามันก็พุ่งเข้าใส่ จนพอล้มลงเกือบจะเสียท่า พอรีบคว้ามีดแทงไปที่คอมันอยู่อีกหลายครั้ง มันส่งเสียงร้องทุรนทุราย แล้วสุดท้ายก็สิ้นฤทธิ์ พอรีบลงมาบอกกับทุกคนในห้องใต้ดินว่าปลอดภัยแล้ว พวกเขาพากันดีใจและโล่งใจกันเป็นอย่างมาก ในที่สุดพอก็สามารถปกป้องทุกคนได้สำเร็จ จากนั้นก็พากันขึ้นมาด้านบน ดอนนี่เดินมาดูศพตัวประหลาด คิดว่าทุกอย่างจบสิ้นสักที แต่แล้วดอนนี่ก็บอกกับพอว่าเขายิงโดนที่ไหล่มันเต็มๆเลยนะ แต่ทำไมตัวนี้ไม่มีแผลที่ไหล่ ทั้งสองได้แต่หันมามองหน้ากัน เหมือนจะบอกอะไรกันบางอย่าง ในขณะที่ด้านนอกก็มีตัวประหลาดกำลังปีนหลังคาโบสถ์เพื่อหาทางเข้ามาด้านในอยู่อีกหลายตัว แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังสยองขวัญไซไฟที่สนุกตื่นเต้นมากๆทีเดียวค่ะ ตอนจบก็ทิ้งเป็นปริศนาให้คิดต่อนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วตัวประหลาดที่มีอยู่อีกหลายตัวนั่น พวกเขาจะต่อสู้เอาชีวิตรอดกันได้อีกหรือเปล่า แต่แอดคิดว่าคงจะรอดอยู่นะคะ ทุกคนอาจจะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินต่อจนถึงเช้า แล้วรอให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาจัดการกับตัวประหลาดพวกนั้นอีกทีค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ